สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นตอนแลงเนาะพี่น้อง ก็สิพาไปเบิ่งพ่อเฒ่าคำโมงสักยางัวเป็นโรคเนาะพี่น้อง ไปฮับไปชมไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ปะ
สบายดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิมาสักยางัวพี่น้อง งัวติดพยาธิ นี่ไปเอางัวก่อน ตากล้องถ่ายหน่อยเด้อ ยังพูดว่างัว
เอาน้ำมาแล้วมา สบายดีพี่น้อง ไปเด้อ ไปสักงัวเด้อ ไปจับงัว ไผเป็นหมอ ไผเป็นแพทย์ลูก ฮะ ว้าว ถ่ายเบิ่งใกล้แม่แท้ คนรู้นี่
ย่างกล้องนี่ก็สิสะเทือนนี่นะพี่น้อง สิเข้าไปในเฮือนเนาะ คือดินเก่าเนาะ มีประตูอยู่
เอาโลดฮะ อ้าว ตัวขาวก่อนก็ได้ ตัวแดงนะเอ้ย อันนั้นเลย ตัวขาว
เราเสียงัวไปเขารักนี้พี่น้อง
มันเห็นแหละแดงทอง เอาไว้นำหลังหมอลูก แม่น่ะ
สิเป็นยามมืดก็สิมืดๆ แน่พี่น้อง ทางตะเว็นเนาะ ก็เลยแจ้งแน่ งัว งัว งัวแฮพี่น้อง
หากระชนเข้ามาอีกแล้วบ้า มันละแท้
ดำน้อยของเฮา
ตุ่มจุดสีดำอ่อนๆ หั่นเด้ เออ เริ่มเป็นเฮาอ่ะ เออ เป็นลมบ่เดี๋ยวนี้
งัวเขาเป็นหลาย
หมออยากเป็นลมบ่ฮะ จะไปกินข้าวหรือบ่
กินอยู่ ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พู้
เสียแต่เงินบ่บ่
เออ มันบ่ได้ไปหน้านี่ โอ้ยอยู่ อยู่
ถ่ายได้
พ่อบ่ เออ พ่อ มันใส่ เขาใส่ยาต้าน
ยาต้านแม่หำ
พ่อ ปล่อยพ่อ
เออ อันเด้น่ะ ระบาดให้บอก แม่เอขาหลังน่ะ ที่เป็นน่ะ
ขามันก็มี
เออ ขามันก็มี
กำลังเลย มันได้แต่สองตัวนี่บ่
ยังอีกตัวหนึ่งอยู่ ตัวสีแดง แดงสีแดงตัวนี้นะ
คือสิจับได้
ตัวนั้นเขาผูกแล้ว ยังแต่แดงตัวนี้เขายังบ่ได้ เดี๋ยวนี้เขาอุกอยู่เดี๋ยวนี้
ตัวนั้นมาก่อน แดงตัวไหน
อันนี้เดี๋ยวนี้ผูกไว้ฮะ
เอาตัวนั้นมาก่อน ตัวไหนก่อนก็ได้ ตัวนี้ก็จุ่มหนึ่งบ่
ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นก่อนหมู่
เออ เอา เอา
งัวสิจับบ่ได้เนาะพี่น้อง
แม่ก็บอกไปใกล้กันคันนี้แดง แม่ลูกอ่อนนะบ่าว
ลูกให้พี่น้องฟังนะลูก ย่านมันไล่ชน
ย่านมันไล่ชนก็เลยปบนะพี่น้อง
ย่านเข็มยางัวตัวนี้
คือหมากดอนเนาะพี่น้อง อะไร หมากดอน ก็คือมันย่านเข็มเนาะพี่น้อง
อย่าตีนลูก อย่าตีน ถ้ามันเขียดได้เนาะกะบ่า อันน่ะบ่ามาซักใหม่เด้อ มึงซักมันจับไปอีกเด้อ
ตัวใหม่อีกบ่
เด้น่ะ น่ะ มันจับบ่ได้เด้น่ะ ยืนอยู่น่ะ
ตัวเก่าอยู่นี่บ่
เออ มันน่ะไปจุ่ม เห็นบ่ บ่าวแน่มึงดูน่ะ จุ่มมันกระโตมัน
เอง เอง ผมลงถวายกู
หา
ขวงขึ้นมันได้
ซักได้สองตัวพี่น้องเอ้ย ที่นี่ปล่อยเสือกนะแล่นไปเลย ย่านเข็มแฮงงัวตัวนี้ ซักหลายเถื่อแล้ว ย่านเข็มแฮง ใส่ลักหนีบเอาพี่น้อง เพราะว่ามันบ่อยู่ ย่านแฮงแล่นไปเลย เสือกขาว
ถอนกะ สีแลเป็นสีแรงๆเนาะ
เสือกให้หมอให้แพทย์ก่อนเนาะ
อีนี่แม่ม่านอีนี่นะ เอาไปกู้เชือกค่ะยังอยู่
ฮะ ให้บ่
เออยังตัวแม่ม่านนี่ จับได้อยู่ตัวนี้
แข่งไปไกลแล้วบาดนี้พี่น้องไอ้ยาน
มันกำลังไปตุ่มเนาะอันหนึ่ง
ยานคือกัน
คือกัน ให้ขึ้น ยังหน้าของไข่ที่สว่างหน้าของไข่แล้วก็ ที่วิไลบ้านห้วยม่วงที่ท่านบ่ท่าน
แล้วบ่าวพูนผู้บ่เป็นก็ชักบ่
ผู้ว่าท่านเป็นตุ่มนั้น
เออ
บ่ให้สังเกตก่อนบางเสือภูมิต้านทานภูมิต้านทานมันดีมันก็เฮยไป
มันก็บ่เป็น
มันก็มีภูมิต้านทานดีกว่ากันนะ
เออ อีนี่ก็แม่ม่านมาหาเป็นตุ่มๆเห็นบ่อย่างมัน
ยาต้านไว้
เออ
เอา
อ้าวเฮ้ยออกคือบ่ออก
ออกอีดอก
เอา
ร้อยสิบผมออกอีก
ออกอีกลูก
มันจะติดใจ แล้วมือจะมือ
นะ นั่นเลยนะมันเป็นตุ่มขางเบื้องคุณเด่นนะบาดเลยนะ ไอ้ก่อนหมู่นะถ้าจับได้เดี๋ยวนี้นะ
ถ้ามันเป็นแห้งยาปัวแห้งกับแห้ง
อืม เข้มนะได้ระบาดยาตะเจ้า
รู้ว่า ยาต้านในเข็มละร้อยสัก
หลังจากว่า ซักยาให้งัวแล้วพี่น้อง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็เวลาก็ค่ำแล้ว5 โมง 6 โมงแล้วเนาะไล่นะ ไล่งัวเข้าคอกอันนี้เนาะ ผูก ยังบ่ทันได้เอาเข้าคอกเบิดดอกพี่น้อง <laughs> เพราะว่าฝนยังบ่ทันตก ก็สิผูกอยู่นอกแน่ เอาข้างในคอกแน่เนาะ งัวติดพยาธิหลายคือหมด ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง งัวกินหน่ายแถวเที่ยงเลยพี่น้องช่วงนั้นก็ได้ ช่วงค่ำสิมากินหญ้าอยู่เที่ยง กินหญ้าได้ก็เข้าคอก <laughs> ผูกที่แถวนอกเนาะฝนยังบ่ทันตก กินหญ้าที่แม่น้องวีมันเสียออกมา แต่สวน เข้าป่านำก็มี ที่เป็นไร่ออกมาแต่ป่า
เบิ่งตุ่มมัน เบิ่งตุ่มมัน
ยังตัวนี้ยังจับบ่ได้พี่น้องตัวนี้ก็เป็นคือกัน กำลังเป็นใหม่ๆ กำลังสดๆออกมาแถว ขา แต่ว่าจับบ่ได้ อาจจะเป็นมื้ออื่น ตัวนี้บ่เห็นตัวนี้ คนบริเวณป่าข้างเถียงนา นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้เป็นปูดเป็นปูดขึ้นมา สังเกตมาไกลๆ เนาะ ใกล้บ่ได้มันย่างหนี เฮ็ดลีดาก็มีผู้หัวย่างไปหาเลย เห็นไหมพี่น้อง ปูดเป็นปูดขึ้นมาเลย ตัวนี้เป็นหลายกว่าหมู่เนาะ กำลังเริ่มเป็น สีดำๆ หว่างกลางเป็นแปะ ข้างนี้ก็เป็นประมาณหกเจ็ดแปดตุ่ม ไถกันจอดไว้เนาะ ยังบ่ได้เอาตารางเตียงเลย ตากแดดอยู่มื้อนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นพี่น้อง ตัวที่แนมไปเห็น เป็นชุดลายสิเป็นในหว่างขากับปืนทองขึ้นมา ตัวนี้แฮงมานครับ ยืนเบิ่งเจโลอยู่ ว่าสิว่ามาหยังเนาะ ดำๆ ในหว่างขา เจ็บขานำบ่ คือหยังอีก ตะเว็นกำลังลับไปใหม่ ตอนนี้ก็มืดลง มืดลง ค่ำแล้วพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์เด้อ สำหรับคลิปนี้กันเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาพี่น้องไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย สบายดี